จะเบิ่งคลิปเจ้าได้ไหมเนี่ย ตลกอีหลีเนี่ย แบบอารมณ์ดีเลย
สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ ที่บ้านพักหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อาจารย์
ครับ
มันกำลังไปใช่อาจารย์
มื้อนี้สิไปยโสธร
ยโสธร โอ้ มหาชนะชัยบ่ครับ
แม่นแล้วครับ
รถแห่ครับ รถแห่ รถแห่เสด็จครับ โอ้ย รถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ตอนนี้บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ เหมือนครับ เมื่อคืนนั่งโซเลอยู่นี่ฮอด โอ้ จนฮอดตี 5 ครับ
แดดขึ้นแต่เช้าเลยคุณ
แดดมาเลยครับ บรรยากาศยามเช้าครับ อยู่ที่บ้านบ้านแพงครับ สวัสดีครับ เสี่ยอาร์มครับ เดี๋ยวพาเบิ่งรถแห่ครับ โอ้ สวัสดีครับ อภิสิทธิ์ไส้ ไทยทองคำครับผม สวัสดีครับ นี่รถแห่สาวน้อยสิไปแห่มหาชนะชัยไอ้ โอ้ นักดนตรีต้องขึ้นนำรถ นำบ่ครับ
เอาหุ่นใดครับ
โอ้
ไม่ได้ครับ น้ำหนักเกิน
โอ้ น้ำหนักเกิน
เสี่ยงอันตราย
นี่ครับ บ้านนอนนี่ครับ เมื่อคืนครับ ดูบรรยากาศยามเช้าครับ โอ้ย ส่วนมันล้างหู ล้างสีหูสีตาครับ สวัสดีครับ คุณพ่อสุริยะ อ้วนคำครับ เดี๋ยวไปตอนแรกครับ นะครับ รถเวทีแสงสี ตอนนี้เราอยู่ที่ โอ้ มือกล้องคือสั่นว่ะ อยู่ที่บ้านพักสาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ้ รถคันนี้คันนี้แหละ ผมสิไปม้างเครื่องเสียงลงย้อนรถคันนี้เด้ ดังแฮงโพดโล <laughs> สวัสดีครับ เซนเซอร์บ้านนอกครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับผม อ๋อ โอ้ย ไปแหก ไปมาครับ นี่อาจารย์มือคีย์บอร์ดครับ
แล้วอาจารย์ มื้อแลงผมสิฟ้าวมาอยู่เด้ออาจารย์
ครับ ได้ ได้ ได้ครับผม
เพราะผมใส่ซ้ำนิดหน่อยนะ
ครับ ผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ
โอเค
ครับผม ครับ รถแห่ลำเพลินเต้ยเสด็จ นี่ครับ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มกิมาเซ่ ดื่มทุกวัน ล้างพิษทุกวัน อาจารย์นอน อู้ รถ ตื่นเร็วแท้ แหลบมาแย่ครับ เมื่อเบิ่งเวที ตอนนี้บรรยากาศยามเช้าครับ เบิ่งซะก่อน ไฟแสงสีเพิ่นมันมาติดอยู่ ไฟแสงสี รอไฟแสงสีครับ ตื่นเช้าครับ หรือบ่ทันได้นอน <laughs> บ่ทันได้นอนเลยครับ นี่ครับ รถตู้ผมมาคันนี้ครับ นี่ครับ มีเสือเอา อาส่ง อาส่งติง นี่ครับ นั่นก็ยูทูบเบอร์กันครับผม ตื่นยามเช้ากันครับ ผมเปิดเบิ่งเมื่อคืนนี่ เบิ่งอยู่ครับ นะครับ สดกันนะครับ ทั้งยูทูบ นั่นก็ยูทูบเบอร์กัน
กำลังสิบอกหยอกเมื่อกี้ว่ามีขนาดมิกซ้อมบ่ลืมซ้อมเมื่อคืนเลย
ผมกดติดตามอยู่ช่องยังงอ ผมเปิดเห็นเพราะว่าเห็นแล้วลงว่าหนุ่มโจคุยอะไรกับเฮียยัน
ครับ เบาเอก เบาเอก ลำเพลินออฟฟิเชียลครับ
ครับ ลำเพลิน โอ้ ครับ เบาเอกครับผม
เอฟซี
ผมกดติดตามมาเด้อครับ
โอ้ ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
แล้วก็ฝากช่องเฮียสายัณนำ
ครับผม ช่องผม อันช่องสายัณ ทองสวัสดิ์ครับผม
สายัณ ทองสวัสดิ์
ครับ ช่องเบาเอก เบาเอก ลำเพลินออฟฟิเชียลครับผม
เสื้อสีน้ำเงินเด้อพี่น้อง ไปกดติดตาม
ครับ
ให้
อย่าลืมกดติดตามไปแล้วครับเด้อ
ครับผม ฝากช่องเราเนี่ย เรามีแต่ความม่วนความเฮฮา
ครับ ม่วนอีครับผม ผมมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ม่วนบ่ครับ
ม่วนม่วนครับ
เขามา เขา โอ้ย เดี๋ยวจะบอก โอ้ย เหลื่อมตา เหลื่อมตาว่ะ
เหลื่อมตาสิ
นี่ครับ
แล้วมันยังขาว
สดกันนะครับ ครับ ยูทูบเบอร์สอง ระหว่างสองช่องครับ สดกันนะ
อยู่ครัวอีกฝูงหนึ่ง
อยู่ครัวอีกฝูงหนึ่ง เดี๋ยวผมขออนุญาตพาเบิ่งอันบรรยากาศนะครับเนาะ นี่บรรยากาศ สองบรรยากาศนะครับ นี่ ตอนนี้เวทีเฮาไฟจังซี่ เฮาจะไปจักโมงครับ
อันช่วง บัดนี้เพิ่นสิซ้อมกันอีกบ่ เพิ่นจะได้
ซ้อมบ่ายโมง แต่ว่าไฟยังสิบ่ติดตัวใด แต่ว่ามื้อแลงนี่ต้องครบเรียบร้อย
ครับ ซ้อมไปนำ ติดไปนำจ้ะ
คู่จิ้นกับเสี่ยนนท์ครับ เสี่ยนนท์ม่อนมันตื่นอยู่
ไลฟ์สดบ่อาจารย์นี่
ครับ เมื่อคืนไลฟ์สดกับเสี่ยนนท์ได้เงินหลายบาทอยู่ครับ ช่องเพิ่น
ออนไลน์บ่
ไลน์ครับ
แน่นอน
บ่ได้ออนไลน์ ผมเป็นของผมครับ โอ้ย ผมว่าคือดีแท้ โอ้ย เพราะไลฟ์สดตัวนี้ครับ สวัสดีครับ อาจารย์โอเล่ เมือบ้านนอนบ้านเหรอวะ อาจารย์โอเล่ โอ้ย มันเสียงก้องย้อนหลังคาครับ วิธีการแก้เสียงก้องจากหลังคาคือต้องม้างหลังคาออกครับ
โอ้ย ผมนั่งอยู่หลังเวที ผมบ่ทนแต่หัวครับ เนี่ย ใจเย็น
ม่วนๆ นะ คือมันก็นอนอยู่หลังเวทีนี่บ่ครับ
แม่น เฮ้ย บ่ อันอยู่
อยู่บ้านพักบ่ครับ
บ้านพักนี่หม่องหนึ่ง แล้วก็อยู่ด้านในอีกหม่องหนึ่ง
โอ้
เอาชุดมาห้อยไว้ซื่อ
นึกว่าไปนอนอยู่หั่น เป็นท่าไปทรายเพิ่น โอ้ย มันจะน่าเกลียดนะครับเนาะ นี่ครับ บรรยากาศยามเช้าๆ ครับ
ใช่โลด เพิ่นบ่ได้นอน
เดี๋ยวเขาเบิ่งคนบ่อยครับ คนบ่อยผมก่อน โอ้ อาจารย์นักดนตรี ตอนนี้ยังนอนครับ บ่ยังครับ บ่มีเวียก บ่เวียกแล้วแล้วครับ โอ้ ลูกเพิ่นงามแท้วะ ส่งเลยเยาเยาสิงเยาติงเยาโตเยาติง สวัสดีครับป๋าครับผม กลางเวทีแล้วบ่ป๋า
ครับผม
<laughs> นี่หมู่ผมเลยครับ นี่ครับ อาส่ง
อาส่ง
เป๊กวะ อาส่ง
ครับ
ส่งครับรถเกิดออกมาเลยนะ FC อาสยันครับ20ครับผมขอบคุณหลายครับสวัสดีครับสวัสดีครับไอ้นั่นครับ นี่ครับโอ้มันแม่นมันที่เพิ่นเบิดได้บ่ครับนี่ครับ โอ้แต่ว่าที่คนจีน โอ้กว้างขวางครับ ไปวงครัวครับนี่หนึ่งครัวของ เป็นอาหารให้ ทีมงานเพิ่นกินครับ ตีรถอู้รถสุดครับนี่ หลังเวทีครับ อย่าลืมผู้จัดการใหญ่เด้อสวัสดีครับอาจารย์ใหญ่ ที่เราคิดถึงคือเก่าครับ แต่นี้ดีย้อนคู่มือก็ย้อนอาจารย์ใหญ่เลย อาจารย์ใหญ่ โอ้มึงด้านล่างเวทีครับนี่คือแทงน้ำครับสวัสดีครับแทงน้ำครับ <laughs> ตัวนี้มันกำลังสร้างใหม่ครับตัวนี้เป็นห้องพัก พนักงานครับ เดี๋ยวพาเบิ่งครัวก่อนครับว่าเพิ่นเฮ็ดหยังกินครับ โอ้ดีนะครับเราเป็นกลางเต็นท์นอนหลังเวทีครับ มีเสียงสุดยอดครับอาจารย์ครับขอบคุณหลายๆครับผม นี่ครับบรรยากาศ สวัสดีครับป๋าครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะถ่ายป๋าเหมือนกันครับป๋าช่องปองป๋าช่องอะไรครับ
ช่องป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน
ป๋ามดอยู่ยาวครับนี่
ตอนนี้มาเป็น ช่องของสาวน้อยแล้วนะ
ผมสายัณห์ทองสวัสดิ์ครับผม
สายัณห์ทองสวัสดิ์
ต่อไปจะเป็นสายัณห์สาวน้อยเพชรบ้านแพงขึ้นแล้วนะครับผม
นี่เสียงนี่มันเสียงสายัณห์เพชรบ้านแพง
สายัณ
เจ้าหน้าที่หาให้ปลาผมขึ้นครับ โอ้ย
ระวังต้นสังกัดนะครับผม
ครับผม
ระวังต้นสังกัดของผม ระวังต้นสังกัดของสายัณห์เขาจะกำจัดออกจาก
ครับผมนี่ป๋ามดนี่ครับสวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับ
นี่ป๋ายูทูบเบอร์กันอยู่ครับ
บ่ครับบ่มีช่องตัวทีบนั่นล่ะ
นี่ป๋าเนี่ยครับยูทูบนี่ต้นปั๊บครับ
ครับ สวัสดีช่องอาจารย์สายัณ
ครับ
แต่เสียงหัวผมโหแล้ว
ป๋าผมอยู่ช่องป๋านี่ผมคนเบิ่งหลายวะ
ฮะ
ป๋ามาถ่ายผมไปลงช่อง YouTube คนเบิ่งหลายวะ
หลักหมื่นอยู่
โอ้ ช่องผมที่ถ่ายยังไงก็มีแต่100 200คนเบิ่ง
แล้วก็เป็นไปดอกค่อยเป็นไป
ครับ
เดี๋ยวก็คือเฮาอยู่นำกันนี่เอาไปมามันก็วนเวียนกันอยู่นี่
แม่ครับถ่ายกันไปครับไปกันมาอย่างเนาะ
ห้างเที่ยนี่หาเขาลงนี่อาจารย์เที่ยผมว่า
ครับ
หาผ้าเขาลงปุ๊บบ่มีคนกินจักคนได้ยืนรอบนี่
ครับ
โทรศัพท์ YouTube บ่ทุกคนก็มีดิ
แม่นบ่ครับ
แม่น
โอ้
10ช่องก็อ้อมผ้าเขาอยู่นี่ล่ะถ่ายแล้วยังกินไหม
ครับ
ผมเคยเห็นเลยดิ
โอ้
แล้วบัดนี้ผู้เบิ่งมานี่เบิ่งมาสู่ช่องคือเก่า
ก็เบิ่งกันเก่าเบิ่งคือเก่า
เพราะว่าช่องนี้จบมันก็เบิ่งช่องนั้น
ครับ
เรื่อย
โอ้
แต่มันก็ดีอย่างนึงมันก็ได้ความสนุก บ่ต้องไปคิดที่หยังไร
ครับ
ม่วน
ม่วนครับมาอยู่นี่
เอาอีหลีคือยังอาจารย์สายัณนี่ฟังได้เสียงหัวก็ฮู้จักแล้วว่าคือ
แม่นครับผม
คนคือคนนี่การหัวเราะและยิ้มนี่
ครับ
บ่ต้องมีหยังมากมายหรอก
ม่วนอารมณ์ดีครับบ้าหรือเปล่าครับผม
หางคนกับไปตรวจแล้วอาจารย์ได้ไปตรวจแล้วเพิ่นก็บ่ได้ว่าบ้า
บ่ได้บ้าครับผม
เพิ่นว่าหยัง
เป็นแค่คนไข้ครับผม
ไม่ใช่
<laughs>
ไปตรวจแล้วเห็นบ่
นี่ครับ ครับผมไปถามสองโรงพยาบาลมาเลยครับสักสีมาพวงสีสัญญามาเลยครับ <laughs> ยามานะครับเป็นยาน้ำแต่บ้านลืมเขย่า
เขาเอายากินยัง
<laughs> ว่าอายุก็จืดแท้ยายังก็จืดแท้
วันนี้พูดต่อไปสิไปตรวจตรงไหนอยากว่า
ไอ้ครับ
เสียนนท์
เสียนนท์บ่เสียนนท์มันเห็นผมสู้ผมกับมันมาเลย
เออนั่นแหละเสียนนท์กำลังสิเริ่มแล้ว
เริ่มที่ผมละ
เออ
สวัสดีครับคุณแม่ครับผมสวัสดีครับคุณแม่ครับนี่ครับสวัสดีคุณแม่แม่ครัวครับนี่ครับมื้อนี้เฮ็ดหยังกินครับมื้อนี้ครับ
สิอ่อมเครื่องในค่ะ
อุ้ยออมเครื่องในครับเครื่องในไก่บ่ครับครับ
จ้ะ
มีตับไก่บ่ครับ ไก่ยังว่าอุ้ยถือหนังสือมีด
ทิชชู่บ่ ทิชชู่บ่ตับไก่
นี่ครับบรรยากาศมองนี่ครัวเฮ็ดมองเป็นครัวเฮ็ดอาหารให้ทีมงานกินบ่ครับ
นี่ละ โรงครัวนี่นั่นทีมงานเฮาละ
ทีมงานหมดทุกคนนะครับเนาะ
คือหนึงก็คือมาเอากินนี่ไปกิน
ครับ
นี่ละนี่หยังก็กินกันนำกันอยู่นี่ละแต่สมมุติว่ายามเวลาคันสมมุติว่ากับข้าวบ่มีแต่ว่าวัตถุดิบมีก็เฮ็ดเอาเอง
โอ้
เป็นบักฮุ่งบักไม้บักแตงนั่นน่ะบักพริกบักไฟอยู่นี่หมดผงชูรสมี
ครับ ไปเฮ็ดกินเองก็ได้เห็นแม่นบ่ครับ
ก็คือความหมายบ่ต้องไปรอเด้อันนี้บอกที่อาจารย์สายัณไว้นำเด้อ
โอ้ ครับ
ก็คือบ่ต้องรอว่าเออคือบ่มีแนวกินบัดนี้เฮาเหลียวเห็นวัตถุดิบอยู่เนี่ย
โอ้
พอสิปรุงได้พอสิเฮ็ดจังได๋แก๊สก็อยู่นี่ เฮ็ดเลย
ครับ
บ่ต้องรอนะอาจารย์สายัณนี่เข้าอยู่นี่บัดนี้ อันกองพวกนี่บ่แม่นแซ่บปลาหมึกนี่
เขา โอ้นึกว่าดีใจเบิดว่าสิได้กินปลาหมึก
อันนี้ก็คือให้มันร้อนตลอด
โอ้
อันนี้มีดก็บ่เป็นหยังเนาะเพิ่นวางไว้ว่ามันสิปิว
ครับ โอ้
บ่แม่นกันว่าบ่ให้มากินนี่
นึกว่ากันใหม่ไผมากิน <laughs> ฟันหวนมึง
บ่มันสิปิวล่ม นี่ละก็คือบอกทีมงานอยากจะนำ
ครับผม
สมมุติว่ามา มีบักฮุ่งบักไม้บักแตงบักเขียอิหยังต้มป่นต้มแก้วกินไปเลย
เนาะครับ
หาลางคนเพิ่นอยากไปที่ว่าแปลกๆก็ไปซื้อวัตถุดิบมาปรุงนี่
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าแบบครัวอิสระอยู่นี่
หมูอิสระนี่ครับเนาะ
ครัวอิสระ
เมียรักไว้เทใจ มันก็เหมือนไฟ ตอน
กินแล้วบ่หันบ่ล่าง
ผมหลังสวยไปครับพี่เนงครับ คิดเราคิดถึงนะครับพี่เนงครับ เดี๋ยวไปในช่วงเทพครับมืออื่นมือเฮือครับเดินทางครับวันที่
ไปด้วยป่ะสายัน
21 เดินทาง
สายันไปด้วยป่ะ
ผมไปด้วยครับผม
ของไปยาวเลยใช่ไหม
ยาวเลยครับผม
นี่เจ้าเคยมาเบิ่งบักม่วงต้นน้อยๆ
อันนี้คนติดตามเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ยมันผมนี้ผมไลฟ์สดเฟซบุ๊กผมครับคนติดตามแค่100,000เดียวเองครับ
นี่
ผมตัวเหลือเกินนะ
บักม่วงต้นน้อยๆนี่เก็บ
คุณสายัน
นี่ว่า
มาไว้
มะม่วงหวานหรือมะม่วงสมครับ
บักม่วงต้นมันนี่ล่ะ
โอ้กับม่วงมันใครได้อยู่ถ้าม่วงเปรี้ยวผมกินทานไม่ได้นะเป็นอะไรมันเข็ดแข้ว
เอาคือบอกได้ทั้งหมด
มันเข็ดแข้วครับ
คือบอกเล่าทั้งหมดนี่
คุยไทยกับป๋า
โอ้มัน
ก็เลยอย่างมันอย่างนี้มันก็เป็นไทยเหมือนกัน <laughs> กากแต่กับป๋าเอง พี่เน่งพี่กรุงเทพไม่ได้น้ำเลยครับเด้อ
ฮะ ไปบ่
กับบรรยากาศหลังเวทีเมื่อนี้ไล่สดครับไล่สดแล้วก็เก็บเวทีเดินทางมุ่งหน้าเข้าสู่กทมครับ เมื่อแรกในสดกลุ่มปิดของ หมอลำสาวน้อยเพชรแพงปะทะ หมอลำเสียงวิหกครับผม นี่มึงบรรยากาศย่ำเศร้าหลังเวที ยังมีคนคอยรับใช้ มาแล้วมาแล้ว บังไฟแอแหลมแล้ว แอแหลมแล้วอ่อน กลุ่มใจจริงๆครับ นี่ครับหมกรถแก้สุด เอ้ามาซ่อนกันนี่ครับก็เบาเอกครับผม มาซ่อนกันนะครับก็เบาเอกครับผมมันจะมาซ่อนบ่ล่ะครับเนี่ยมาซ่อนกันบ่
สอนกันอีกแล้ว
ครับผม
ออกมาเห็นกันอยู่นี่แล้ว
ผมมีเสียงมาถ่ายผมไม่เด้อ
ครับผมครับผมสุดยอดแล้ว
โอ้ผมมองว่าถ่ายผมโอ้
ผมก็บ่กล้าถ่ายเนาะยัน
ท่านโอ้ยครับผมไม่เล่นตัวแล้วครับ
บ่เล่นตัวเนาะ
ครับผม รู้สึกว่าผมมาอยู่นี่ผมเป็นคนดังเลยครับ
ดังตัว
เนี่ยผมเมื่อบ้านปั๊บจะกินอะไรกินนี่ผมก็ดังไฟสู่เมีย พวกเขาเมียกินคนดังครับผมอาจารย์เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นบนเวทีนะครับ เก้าขึ้นบนเวทีขอ สวัสดีทุกคน ไปก่อนนี่ครับบันไดด้านหลังเวที
เดี๋ยวไหนอย่าลืมเล่นมุกนะมุกตกเวทีก็มีเลยนะมุกตกเวทีไป
ผมตกเวทีว่าอะไรครับตกได้เลยหลังหักครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นบนเวทีนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผ่านประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษ นะครับหลังเวทีของเฮา ตะตะ ตะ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  ตะ มงคลเมเจอร์ภูมิใจเสนอเด้อพี่น้องเด้อ ครับตัวนี้คือสเตทบ็อกครับ ไมดาด DL 251อาจารย์เดินทางกี่โมงครับอาจารย์
นี่ครับกำลังสิออกครับ
นี่ครับแห่ รถแห่
มื้อแลงก็สิมาต่อยอาจารย์ที่นึงครับ
โอ้ ครับ
ก็จ่งไว้ผมนี่
โอ้ จงทีไปอยู่ นี่ครับคือ
ร้อยสาย
ครับ ได้ครับอาจารย์ ตัวนี้ power bank ครับของออบิทครับผม ตัวนี้ของวาเทค ตัวนี้แอมมาครับมอเตอร์ครับ SAE TX 1000 คิว ตัวนี้ วาเทคพิเศษตัวนี้คอร์ดใส่กองครับ ตัวนี้ไม่ลอยชัว ตัวนี้คอร์ด ABR ครับ ไมค์ลอยของเขาก็ใส่ของกิบครับนี่ครับ ในส่วนนี้หกแปดตัวครับ ตัวนี้ไมค์ของก้อยชนีครับ นี่ครับคือระบบเสียงด้านหลังครับ ตัวนี้คือ ได้ครับอาจารย์ครับ
มันตั้งปุ๊บเสียงมันลงขาผมนะ
โอ้ ครับผม นี่ครับ ซื้อส่วนมือคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดก็มีสองชุด เดี๋ยวอาจารย์คีย์บอร์ดเราจะไปแห่แล้วก่อน ยังสิแรกจะมาพอกันเหมือนว่า
คือฟ้าวเรียนครับ
<laughs> สวัสดีครับอาจารย์ตามครับ เมืองศรีสะเกษ นี่ส่วนมือกลองครับนี่ เบิ่งข้างมือกลองครับ โอ้ สายไฟเอ้ย อันยะอยู่แล้ว โอ้ สวัสดีครับอาจารย์อันบางแก่นน้อย สวัสดีครับทุกคนครับ นี่ครับ ตู้นี่ ตู้คีย์บอร์ด เบิ่งกลองครับ กลองสาวน้อยเพชรแพงครับ กลองดังม่วนๆ ครับ ฟังเสียงกลองบ่ เบิ่งไมค์กลองครับ ออดิกคุณนี่ครับ บ่ธรรมดาเลย <laughs> ทำทานสิเหรอครับอาจารย์ นี่ครับ โอ้ หม่องโซนตู้เบสครับ อาจารย์มือเบส แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ อยู่นี่เป็นยูทูบเบอร์เบิดทุกคนเลยเนาะครับเนาะ แน่นอนครับ ตู้เบส เอ้า อาจารย์ยะ อาจารย์ยะติดไฟเลยครับ เรียบร้อยแล้ววะ เรียบร้อยแล้ววะ ผมถ่ายนี่ ไฟสีบ่แล้ว บ่แล้วเลยนี่ผมนี่ ถือว่าบ่แล้วเลย ตู้เบสฮาเกะครับ ตู้กีตาร์ครับ มาแซลครับ แล้วก็ตู้มอนิเตอร์ข้างในอีก DVK ครับ หมุนมอนิเตอร์ผมครับ เพียบเลยครับ สนุกเด่นครับ หม่องกลองนี่ก็ตู้ซับเบสบ่ธรรมดาเลยครับ ตู้วาเทค 21 นิ้วนะครับ สองตู้เลยครับ อัดเบสใส่ อัดซับเบสใส่มือกลองอย่างดีเลยครับ สวัสดีครับอาจารย์กุ้ยละหมี วันนี้คงซ้อมอีกวัน ซ้อมก็ซ้อมประมาณบ่ายโมงครับ ผมจะไลฟ์สดเป็นระยะ ตอนนี้ไลฟ์สดคือสถานการณ์ตอนเช้า บรรยากาศยามเช้าที่บ้านพักหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่ร่างกลอง โอ้ อย่างดีตอนนี้ บริสุทธิ์เครื่องเป่าครับ นี่ทอมบ้าครับ ทอมบ้ากับมีมอนิเตอร์ ทอมบ้าต่างหากครับ นี่ครับ ตรงตัวของผู้เดียวเลย เอากระคากตัวเลย อาจารย์ทอมบ้าเด้อ ครับ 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 ตีมาครับ ตึ้ง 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 นี่ครับ โซนเครื่องเป่าครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ นี่ครับ โซนเครื่องเป่ากับมีมอนิเตอร์ แล้วแต่อาจารย์เอามัก เพิ่นมักซ้ำนี่
ผมราคาแล้วมาอยู่นี่ คนดังอยู่เด้
คนดังอยู่ครับ ดังไฟครับ
โอ้ย ดังตั้งแต่บ่ว่าเวลาเฮ็ดงาน บ่ว่าเวลาบ่เฮ็ดงานก็ดังนั่นแหละ
ดังอยู่ครับ
ดังสมชื่อเลย
ม่วนบ่อาจารย์เขามาอยู่นี่ครับ
ครับ มันได้ยินเสียงสายัณห์ โอ้ย มันสนุกในหูนี่
ครับ เครื่องเป่าแสบดังเลยนะครับเนาะ นี่ครับ ไมค์เครื่องเป่ามี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัวครับ โอ้ ครับ ผู้ละตัวไปเลย งานแรกครับ ไมค์สามตัว เครื่องเป่าแปดตัว ไมค์สามตัว <laughs>
จันสะใจขนาดเลย
ครับผม จัดให้ทุกคนทุกตัวแล้ว มอนิเตอร์เพิ่นเอาส่ำนี้ มอนิเตอร์ของมือทำบาเพิ่นเอาผู้เดียวเพิ่น จัดให้ครับผม อยากได้อะไรก็บอกกันได้นะครับผม นี่เบิ่งจอ LED ครับ เจ้าฉายหนังสู่จอกันแล้วครับ อีกสองผลงานเพลง ก็จะฉายหนังสู่จอกันแล้วครับ ตอนนี้เสนอฉายสามเรื่องเครื่อง โอ้ มันหนังตัวนี้ นี่ครับ เบิ่งฉากยามคืนงามๆ ผมเห็นยามคืน โอ้ ผมงามๆ เหลียวเนี่ย เบิ่งเว้นนี่ นี่ครับ มันเป็นตรงนี้เป็นเครื่องหยังอะ ตรงสะท้อนแสงเลยครับ นี่ครับ ผมมานึกว่าเป็น LED ไหม นึกว่าเป็นจอ LED มันสะท้อนแสงออกไปปั๊บ สู่สายตาคนเบิ่งนี่ปั๊บ เหลื่อมปั๊บปั๊บปั๊บ แล่นปุ๊บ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  โอ้ ไอเดียเขาดีเนาะ เลยกลายเป็นสวยงามอีหลี สวยงามเลยทีเดียว ดูฟรอนต์หน้าของเราครับ ฟรอนต์หน้าเรามีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตู้ครับ ที่ผ่านมามันมีสี่ตู้ ผมเอามาเสริมอีกสอง เพื่อความชัดเจนครับ ให้นักร้องเพิ่นได้ชัดเจน ผมซาวด์เช็คเมื่อคืน คือมาร้องเพลง ถือว่าชัดเจนดีครับ โง่ในสายตาเธอ ก็ฮู้อยู่เด้อว่าเธอนอกใจ ฮู้เบิดว่าเจ้ามีไผ ตัวนี้ใช้ไฟของเมเจอร์ หลายคนถามมาเป็นหยังคือบ่มีตู้ซับเบสใส่ฟิวส์ เพราะว่าของผมมันตู้ข้างหน้า เบสข้างหน้ามันตวบตวบตวบเข้ามาอยู่ครับ ผมเคยเอาซับเบสมาใส่แล้วมันก็บ่สู้ข้างหน้า พอเบสผมมันออกหลังหลาย <laughs> อ้าว ลูกหลานของพ่อ ลูก ลูก เดินไปลูก ลูก เอ้ย เห็นกันอยู่นั่นหลาน ก็ปล่อยไว้เสีย อ้าย
สิตาย
ว้าว โอ้ย นึกว่าลูกข่อยตาย โอ้ย ห้าขวบสูมาเฮ็ดกันคักจะดี <laughs> ตัวนี้คือเป็นพีเอ แต่ว่าหันเข้ามาในครับ ให้นักร้องได้ยินชัดเจนครับ ตู้พีเอเฮามีแต่เสียงกลางนี่ ข้างละ 12 เบส 24 ครับ หันมาสองข้างเลยครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นงานถ่ายทอดสดนะครับ ทำมื้อแลง โอ้ย อลังการงานโชว์นะครับ นี่สาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรา ระบบเสียงคืออยู่ตัวนี้ บ่มีปัญหาเรื่องไมค์ครับ จูนเรียบร้อยครับ จูนมอนิเตอร์เรียบร้อย <laughs> จูนแม้กระทั่งมอนิเตอร์วะ จานตัก อย่าว่า ว้าย ผู้ใด <laughs> นี่ครับ ใส่ฟิวส์ เฮาบ่ต้อง บ่ได้ใส่ซับเบสครับ เพราะว่าตู้เบสนี่ มันบ่มีผลมากมายหรอก เอานี่ละเนาะ เอาครับผม <laughs> ขอบคุณผู้สนับสนุนครับโอ้ปุ๋ยรุ่งอรุณสม เกาหลีตังก๋วยจั๊บนะครับผมเครื่องดื่มคิวเมนซี พลังสามบอกแจมแจม <laughs> เอ็นทีบอร์ดแบน กับปรับเรื่องของเวทีครับตอนนี้ล่อไฟหางสีครับ ไฟหางสีบอโจสั่งใหม่ครับเราจะมาส่งมือนี้นะครับจากมือนี้ตรงแล้วครับ ประมาณตอนไฟหางสีมาแล้วจะได้สดที่เมื่อกี้ครับตอนนี้เรามาดูบรรยากาศยามเช้าๆนะครับที่ บ้านพักหมอลำ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ วันที่9นครพนมครับผมมาเด็ดน้ำเด้อครับเด้อแก้วสายเช้าครับสวัสดีครับผม ครับบรรยากาศยามเช้าที่บ้านพักครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเดี๋ยวพาไปเบิ่งอ่ะยูทูบเบอร์เดี๋ยวพาไปเบิ่งยูทูบเบอร์ พลังยูทูบเบอร์นะครับสดกัน นะครับ ตัวนี้ไม่ตื่นเลยตัวหนึ่งตัวนี้เดี๋ยวเอาไปใส่หม่องมือคีย์บอร์ดอีก นี่เบิ่งยูทูบเบอร์ครับ สวัสดีครับไอ้การชัยครับผม สวัสดีพี่การชัย <laughs> ผมว่าไม่ตื่นครับวันสีไหนที่ตากับมานำเลย ครับผมนี่ครับไอ้การชัยครับ ดูพลังครับพลังกันไลฟ์สดกับยูทูบเบอร์ครับซัดกันบ่ซัดกันบ่ ซัดกันบ่ <laughs> นี่ครับช่องพี่การชัยครับการชัยลำเพลิน Official นะครับ
Official
Official ครับผมก็ขอฝากช่องของผมนั่นนะครับช่องสายัณ ทองสวัสดิ์ครับผม ช่องนั้นผมมีหยังครับพี่เจ
ช่องนี้อยู่ช่องเมกเจ๋งแล้วบ่
ครับ
ช่องที่อยู่ช่องเมกอ่ะ
ตอนนั้นคอยน้องที่ช่องเมกครับผม ตำรวจไปยังเมื่อไหร่ครับเรียกปิดครับ
อีกครั้งหนึ่ง
กันนะครับครับนี่
ช่องพยาลีแล้วมันมาเที่ยวมาแล้ว
ต้องไปนี่ครับเกิดโอ้ย ไปทำไมเอง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ตายกันเลยครับผมตายจนนี่ครับมาดูเพราะเบิ้งระบบเสียงครับรถแห่ เฮ้ยเสร็จแล้วครับนี่เบิ้งสามแล้วพันไป นี่ครับโอ้เบิ้งแอมเบิ้งแอม นี่ครับมิกแม็กกี้อย่างดีเลย โอ้เสียงกลางของ ฮัมเมอร์ตัวนี้ เบสของอู อูอู นะครับสนากสีครับ โอ้พลังครับพลังคุมพลังโอ้
เอาวันนี้รถแห่ไปทีมงานครับกำลังจะเดินทางครับที่ยโสธร ยอดมาก แห่จะโมงแห่จะโมง
ต่อรถเรือภาพ ปลาสมหมายเราอย่างดีเลย
ยอดแล้วครับผม เวทีใหญ่
สวัสดีครับผม เดินทางปลอดภัยครับ
ปลอดภัยครับ
มื้อแลงพ้อกันครับนี่ รถแห่เต้ยเสดิร์ดกำลังสิออก
เต้ยเสดิร์ด สายัณห์เต้ยเสดิร์ด
ครับผม รถแห่สายัณห์เพชรบ้านแพงกำลังเดินทาง <laughs> เพิ่นไปแห่อยู่อำเภอมหาชนะชัยครับ ครับอาจารย์ไปไสครับ เดี๋ยวผมถ่ายก่อน คร่าวๆ ก่อน จะไปไสก่อน กลับมาอยู่บ่นี่ ว้าย <laughs> เดินทางครับ ออกงานครับนี่ ฟังลำปะละมัสบะละหัวใจนี่ครับ โอ้ย บ่เปิดเพลงโซ่เลยจักบาท ตวบตวบจักบาทนะ จะค่อยไป ไปยโสครับ ครับผม ยโสธรครับ อำเภอมหาชนะชัยครับ ตวบซาวครับ สุดยอดนะครับ FC ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ นี่คือบรรยากาศยามเช้าตอนช่วงไฟแสงสีมาแล้ว จะไลฟ์สดเบิ่งครับ พาเบิ่งทีมงานไฟแสงสีมาติดไฟแสงสีครับ ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีตวบซาวสุดยอดนะครับ FC ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ FC ตวบซาวครับ นี่คือบรรยากาศยามเช้าๆ สวัสดีครับ เสี่ยเต๋าธีรวุฒิ กิ่งแก้วครับ จัดใหม่อย่าให้แพ้คืนนี้เด้อครับเด้อ ครับผม ได้ครับ เดี๋ยวจัดอลังการครับ ผมทำการบ้านมาดีครับ เซตระบบเสียง มอนิเตอร์ สายฟิวส์ แล้วก็ทุกอย่างครับ เช็คสัญญาณหยังนั้นก็ตียังเรียบร้อยแล้วครับ เหลือแต่ไฟแสงสีอย่างเดียว ไฟแสงสีรอกันมาอยู่ครับ ทีมไฟแสงสีก็อยู่ชัยภูมิครับ แล้วช่วงไฟแสงสีมาแล้วจะไลฟ์สดให้เบิ่งเป็นระยะระยะ คือข้าวหนมเขียบกุ้งด้วยครับเด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ตอนที่เข้ามารับชมครับ โอ้ เอโค เทสทดสอบ โอ้ เอโค อ้าว สวัสดีครับ ตำรวจแมนครับ <laughs> ตำรวจแมนสิมาจับบักตักอยู่บ่ เราเทสทดสอบ โอ้ เอโค ฮัลโหล เทสทดสอบ รถเอโคลงเลยครับ <laughs> เอาเอโคลงนะ โอ้ย บ่ลงอีก บ่ลงอีก เมื่อเมก เอาเอโคลง <laughs> ฮ้องกวนคนครับ ตื่น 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 สวัสดีครับ กินข้าวเช้าหรือยังครับ ยังอยู่ครับ สวัสดีครับอาจารย์ปาน อาจารย์ปานบ่มา สาวน้อยเพชรแพงนะบอกครับ นี่ตอนนี้มีอาจารย์ข้างนอกอะไรมาเป็นมือเมกซอย นี่ อาจารย์ข้างนอกนอนอยู่ <laughs> จำได้บ่น้อแฟนๆ ยังเหนียวแน่นอยู่บ่ <laughs> มื้อนี้สายัณห์วอนขอ ไอ้มาเอาเงินแม่ เพิ่นเอาเงินมาแจกนี่ บ่ อาจารย์นักดนตรีเพิ่นเอาเงินมาแจก คือบ่ลุกมาเอาเงินบ่ กูสิแจกเงินล้านคือเมื่อล่ะบัดนี้ พวกนี้บ่ลุกมาเอาเงินเลย <laughs> เอาผมฝากไว้ส่ำนี้ก็ได้ครับเด้อ เดี๋ยวผมจะไป เพื่อผมจะไปตลกอยู่กล่องของอ้ายนะ ผมฝากช่องผมต่อ ผมพูดไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ เพราะว่าผมแบบว่า ผมยังน้องใหม่ครับ ไม่ใช่น้องใหม่ทำเมืองชุมแพนะ น้องใหม่ในวงการไลฟ์สดนะครับ
ทีหลังเว้นวรรคให้เว้านำแน่
ครับผม
น้องใหม่
โอ้
กำลังสิว่าเด้อ
โอ้
เด็กเขาเอิ้นว่าส่งเองกินเองแหม
ครับผม แต่ว่าญาติหมู่เว้านำครับผม บอกเบี้ยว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 บ่เสียกว้าย ครับ เอาสวัสดีครับ ช่องของผมครับ
ครับ
อย่าลืมกดติดตามนะครับ อุบลสายอีสาน 1997 นะครับ ช่องยูทูบสายัณต์ ทองสวัสดิ์ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ไปมาเบิ่งอีสานเช้า เช้าเด้อ อย่าสิว่าพ้อกันเทื่อหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ไอ้การใช้ลำเพลินอภิคล เอาเจ้า ครับ เจอกันคลิปใหม่ครับ ส่งเต็ง